แจ่วแจ่วมีพริกผง
นี่แปลกซีฟู้ดนะ
โอ้ยอยากกินแจ่วอะ ไม่พอ พอเนาะ แล้วไง
พี่อุตส่าห์เอาพริกเตะมาฮื้อแล้ว
โอ้ผู้ชายนี่มาหื้อ เสียน้ำใจ พอ
เสียน้ำใจ เออ ขำดู
ไหน
จีนมีต่างๆ
ตัดเกินเถอะเจ้าฮะ อืมเนี่ย
มาเกิงเฮือสกรรมหิมา
ยังมัน อันนี้เหม็นกันเนี่ย
ตาอะไร
อืมตัดเนี่ย ป๊อป ป๊อป
โอ้ยปอลาพี่กะ
อืมป๊อปป๊อป จะได้มีซีอิ๊วดำ
ทำไมอ่ะ
ใส่นะเออลืมไปมันทอดนี่หว่าไม่มันต้องใส่ ปอเนาะ
โอ้โหเลยคิง หมดแล้วก็ปอแล้วกะ
มันใส่ได้อยู่นั่นมีน้อยเดียว
นี่ก็ซีอิ๊วดำ
ใส่ดีกว่า ไปแม่ยังบอกใส่ซีอิ๊วดำเนี่ยไม่ ซอสมัน
แล้วจอน
มดแล้วอย่างต้องใส่นอกหรอปะ นี่ ต้องใส่นอก
ใส่ยัง
เนี่ยพอแล้วก็ชูรสเนี่ย สูตรไข่ซุปมันเลย
ยำเลย
ผงชูรสนะครับผมผงนัวนะครับ ปะ
แซลมอนนี่มากี่บาทนะ
หืม แม่ครับซื้อมาให้คุณรู้สึก
โคตรค่อยได้เลย
เอ๊ะเข้าได้อ่ะ แม่ซื้อมา ตั้งโคตรเท่
ไอ้เบิร์ดถึงถึงนัวแบบนี้
หืม
ถึงนัว
หืมเนาะ ไป เอ๊ะเหมือนแฮมมักหน่อยเดียวเดี๋ยวเจ้ามันด้วยปะ หมอกหมอกมีสาบวะ
น้ำปลา
มา ลืมลืมน้ำปลาอีกว่ะ
บดีไม่ต้อง เบิร์ด
อืม อืมว่าอะไร คนให้เข้ากันครับ เออหมักหมักให้เข้ากันนะครับ
นี่
ใส่จิ้มตัวนะบาจู
เออแน่นอน ชิมแน่นอน
ต้องซุบซิบก็ได้จิ๋ว พี่ถ่ายคลิปมาได้เนาะหวงล้นเนาะ
แน่นอน
อืม รั้วผมพี่เงาเนาะ น้ำจิ้มสูตรน้องสมาร์ทนะผม
เบิร์ดลอง
หืม
เบิร์ดลองจิ้มเนาะ
มา
ยัน
ได้เหรอ อืมจิ๋วเผ็ดดีเผ็ดดี
อร่อยอ่ะ
อืมเผ็ดอยู่นี่เนาะ
หนักหนักหน่อยวะ พอแล้วบอก
เติมหน่อยโอ้โหพี่เอาเผ็ดนักลำป่ะ
นะ
เผ็ดเหนียว ใส่ไป
เบิร์ดลองจิ้มเนาะ
ใครใครชอบเผ็ดก็ใส่พริก นักๆนะครับ <laughs> ถ่ายไปเล่นเมือง ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะ
ขาดยัง
ๆใส่น้ำปลาหน่อย
น้ำปลา
อืม
นี่
อืม อืมเปาะเปาะ
คน ในยังจิ้ม
ได้เหรอ
มันบะขาส้มมันขาส้มอ่ะ
อืมเยอะเผ็ดแล้วป่ะไม่เยอะ มาใส่เหรอ ใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลไปนะครับแต่รสชาตินี้ก็อืมดีแล้ว หน่อเจียวเนาะ นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ด หัวจิ๋ว <laughs> เผ็ดอ่ะ
โอดเลยอะ
อืม กล้องมาจิ้มจิ้มเลย
น้ำจิ้ม
หาจิ้มกำแรกเผ็ดเหงา เด็กกล้อง
โคตรเผ็ดเลยอะก็
จ่ายก็บอกเลยเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เติมเดี๋ยวใส่เพิ่ม
ต้องใส่พอก่อน
อืมใส่เลย
โกน ไป ก่อน
อืมอืมโอเคโอเค
ก่อนที่ทานน้ำจิ้มอ่ะเอออันนี้กันเถอะ พอ
ใส่แฮมกับคู่จิ๋ว ใส่แซมแซมแซม แซม เปาะเปาะเปาะ
เบจิ มะละกอ ลองตีนี้นะฮะ
โอ้ยุงไอ้เชี่ยไม่ใช่เบิร์ดมียุง
อืมเนี่ย
ใส่เลยอ่ะ
โอ้ ยุงตัวน้อยไอ้เหี้ยโคตรคันเลยคมก็หลายตี้
อืมใส่เลยใส่เลย นี่ นี่ดูครับดูครับ
เออ
ใส่บ่
เอาเลย เอาละไปก่อน
ใส่แฮม แล้วละ
พอก่อนบอก
ไปเถอะ
ใส่เสียงบ่ เนี่ยอืมไหนก็เสียงละ อืม จัดหนักจัดเต็มบ้ามันเนี่ย
แต่
เอาเลย
ขาวเงาบาเบิร์ด
หืม
เนี่ยยุง บ้านกินกินเนาะ
ยามโคบอก
ไอ้เบิร์ดกินน้ำโคกที่กินเนาะ
สามเตียนไม่รู้
เดี๋ยวก็กินมั้งเหรอ
อืม
ตอนพร้อมกันมั้งเหรอ
โอ้ยแค่ยุงบ้านไฮยังมีเลยน้ำปลา
นี่
ไอ้เบิร์ดวันนี้นอนบ้านเบิร์ดมา นอนไอ้เบิร์ดเหรอ
เออนอนนอนนอนก็นอนก็ได้
เออ ไอ้เบิร์ดแต่บอกมีเต็นท์แล้วนะ
แล้วเตะยิงเอาเอาเอาวันไหน
หาย เต็นท์แล้วมานอนในเต็นท์แล้วเรานอนในเต็นท์อะเนาะ
อืม นี่ทอดไปทำไมมันถึงหอม
เออหอม
หืม
ยังไงยุง
มีก็เต็นยุงอ่ะ นี่ครับดูครับอื้อหือ อืม ก็ผิวหอมอ่ะ
อืม
หอมหอมหอม
อ๋อลวกมือ
มาทุกคนใช่ไหม อือหืออือหือ
อืม
หืม
อืม
เฮ้ย
เออ
น้ำตาลปี๊บแม่งวะ
โดนแม่บอกเชื่อ
ทอดให้มือน่ะจมูก
อืม
เอาละฮะ นี่คือการโกง
เราใส่แฮมน้อยเดียว
หืมอะไรว่ากัน โอ้โหยโอ้โหยดูครับดูครับ
โอ้โหโอ้โหบ้าจริงจัง
จิ๋วน้ำจิ้มมีครบเนาะ
เฮ้ย
ป่ะหมอ
เขาลืม
ลืมยัง
เนี่ย ลืม
อย่างวะ
ใส่ไว้ก่อน
เออ
ใส่ยัง
เนี่ยใส่อย่างวะ
ซีฟู้ดอะ
ใส่ยัง
กับซีฟู้ดอะ
มันจะมีไข่ใส่กันไหนจิ๋ว
ใส่ใช่
นี่ ใน ยูทูบ เหรอ
ไข่ว่าสักเทื่อ
ไม่เป็นเลยนะพี่กับ
ก็ให้มันหวานอะมันมีแต่
เสียวรู้ต้องไงใส่มันจะเรื่อง
โอ้บัดเจือแล้วแต่ โหล
เอาอย่างหน่อยวะ เอาอย่างสักหน่อยก็ได้
โหล โหลหยัง อันนี้ไข่ ไอ้แบงค์ อยู่ไหน
เปาะเปาะ ปิดแก๊สครับผม ใส่นี่ก่อนเนาะ
อืม
ยกขึ้นบนหน่อย โอ้เอาละโอ้โหเจ็บ แขนโดนนี่เหี้ย
เนี่ยฮ้อนชิบหาย เออ
ไปเปาะ
หาย ตกนี่มันหายไปไหนแล้ว กระดาษซับมัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ระวังระวังจีนกูจะน้อยนะ โอ้โอ้ โอ้ จัดเต็มแง่ว
โอ้ ตกพร้อม
โอ้ต้องหอนหอน
เนี่ย
เป็นกองเนี่ยโคตรโคตรน่าอะ เอาจด
เปิดกระดิก เปิดวับ วับ
นี่เข้าไปบนนี้มันจะได้เปิงๆหน่อย
ปึ๊บ
เอาจิ้มเลยเต็มที่
จิ้มไปกล้องไป ไอ้เว้ย อืม
มาบ่
อร่อย
ดูครับดูครับ อืมใส่กระเทียมกดหอมมันนะบ่ะ
เนาะ
อืมหอมอยู่อืม
หอมกระเทียมอ่ะ
โอ้โหมุ้ยทอดกระเทียมแต่แรกดีกว่าปะ โอเคผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับจิ๋ว กล้อง จริงผมสนใจสักอย่างกินอย่างเดียว